สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะพามาชมบ้านแฝดหลังมุมในหมู่บ้านพฤกษาบี ตั้งอยู่ที่รังสิตคลองสาม จังหวัดปทุมธานี มีเนื้อที่ สี่สิบจุดหนึ่ง ตารางวา สี่ห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ หมู่บ้านพฤกษาบี อยู่ใกล้กับทั้งตลาดจัมโบ้ ตลาดไทยสมบูรณ์ และใกล้ๆยังมีบิ๊กซี ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆ ด้านหน้ามีการก่ออิฐช่องลมเพิ่มความสวยงาม ลมสามารถผ่านได้และช่วยให้บ้านมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นด้วย บ้านหลังนี้สามารถจอดรถในบ้านได้สี่คันแบบสบายๆนะครับ มีการต่อเติมหลังคาพร้อมโคมไฟทั้งด้านหน้าและด้านข้างของตัวบ้าน ด้านหลังมีประตูเชื่อมเข้าห้องครัวและมีการติดตั้งปั๊มน้ำแท้งน้ำเอาไว้ให้เรียบร้อยห้องแรกที่จะพามาชมเป็นห้องนอนชั้นล่าง เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่ต้องการขึ้นขึ้นลงลงเพื่อความปลอดภัย ภายในบ้านมีการปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมด มีการทำฝ้าพร้อมไฟตกแต่งให้ดูสวยงาม ห้องน้ำชั้นล่างมีการใช้ลวดลายกระเบื้องแบบมินิมอลนะครับ มีการเช็คจุดรั่วซึมต่างๆให้เรียบร้อย ห้องครัวด้านหลังมีการก่อเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจาน มีจุดสำหรับวางเครื่องซักผ้าพร้อมเดินระบบน้ำและไฟให้เรียบร้อยมาต่อที่ชั้นสองของตัวบ้านกัน โดยจะแบ่งเป็นสามห้องนอนและห้องน้ำด้านบนหนึ่งห้องนะครับ ห้องแรกจะเป็นห้องนอน master bedroom มีขนาดกว้างขวาง และต่อมาจะเป็นห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามตามลำดับนะครับห้องน้ำชั้นบนมีการปูกระเบื้องให้ใหม่เช่นกัน แต่มีการเล่นลวดลายกระเบื้องแตกต่างจากห้องน้ำด้านล่างนะครับ